สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จักการขุดบิตคอยน์แบบลุ้นลอตเตอรี่นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบิตคอยน์นะครับมันสามารถขุดได้ 2 วิธีหลักๆนะครับ ก็คือการขุดด้วย Solo Mining นะครับก็คือการที่เราขุดคนเดียวนะครับ เข้าไปถอดรหัสคนเดียวใช้เครื่องขุดแรงคนเดียวนะครับ เข้าไปขุดเข้าไปถอดรหัสนะครับ เพื่อจะได้บล็อก reward ออกมาเป็นของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความยากอยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเรียกกันว่าขุด mining pool นะครับ หรือบางคนจะเรียกกันแบบง่ายๆว่าการขุดแบบแชร์แรงขุดนะครับ การขุดแบบแชร์แรงขุดก็คือนะครับเราก็จะมีเครื่องขุดบิตคอยน์ที่มีความสามารถนะครับในการขุดในการถอดรหัสนะครับ เข้าไปขุดช่วยกันนะครับกันใน pool นะครับ หลายๆ เครื่องหลาย ๆ คนนะครับ รวมแรงขุดกันนะครับ เข้าไปถอดรหัส พอถอดรหัสได้มาปุ๊บเนี่ย พอได้บล็อกมาปุ๊บเราก็จะได้ผลตอบแทนเป็นเหรียญ BTC นะครับ แต่จะต้องถูกหารด้วยแรงขุดของทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมกันขุดนะครับ บางคนได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับแรงขุด ซึ่งการขุดแบบ mining pool นะครับ จะเป็นการขุดที่ว่าคนที่มีแรงขุดเยอะก็จะได้ผลตอบแทนที่มากนะครับ พาไปดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ ViaBTC นะครับ อันนี้จะมีทั้งการขุดแบบโซโล่นะครับ แล้วก็การขุดแบบแชร์แรงขุดนะครับ โอเค อย่างตัวอย่างบนหน้าจอที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ อันนี้ผมทำการขุดด้วยเครื่อง Lucky Miner 06 นะครับจำนวน 2 เครื่องนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ครับ ก็จะมี worker อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมีแรงขุด 465 กับ 500 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ในหน้าแดชบอร์ดก็จะมีบอกนะครับว่าใน 24 ชั่วโมงเนี้ยครับที่เราขุด BTC แบบแชร์แรงขุดนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนอยู่เท่านี้นะครับเขาจะบอกเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเศษเสี้ยวนะครับ เพราะแรงขุดเรามันน้อยนะครับ แรงขุด average เราอยู่แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนมาตามที่คำนวณจากแรงขุดแล้วก็หารกับคนอื่นๆนะครับ การขุดแบบ mining pool นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็จะมีการจ่ายออกมานะครับ ว่าเนี่ยแรงขุดวันนี้เราได้เท่านี้เฉลี่ยแล้วนะครับ ได้ profit มาเท่าไหร่ได้ อันนี้คือก็จะได้เป็นเศษเหรียญ BTC ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมี asset อยู่นะครับ เป็นเหรียญ BTC ใน balance เลยนะครับ เราจะมีเท่านี้ อันเนี้ยผมทำการขุดแบบแชร์แรงขุดนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นจะต้องใช้เครื่องที่มีแรงขุดมากนะครับ เราถึงจะได้เหรียญมากนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นตัวแปรที่ใช้ต้นทุนสูงนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูนะครับของ VPC เองเนี่ยครับ มันจะมีให้เราเลือกในโหมดการขุดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราขุดอยู่ที่ PPS Plus นะครับ ก็คือเข้าไปช่วยกันขุดนะครับ ไปช่วยกันขุดเหรียญออกมานะครับ แล้วก็หาตามแรงขุดนะครับสองโหมดนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ PPLNS ก็เหมือนกันนะครับ แต่กรณีโซโล่เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็คือใช้เครื่องขุดของเราคนเดียว ขุดคนเดียวนะครับ เจอหรือไม่เจอบล็อกก็อยู่ที่เราคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเราขุดเจอบล็อกนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ 3.125 BTC นะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับที่ได้ขึ้นมาเพิ่มจากที่เราขุดเจอนะครับ ก็จะเป็นการขุด Bitcoin แบบทั้ง 2 แบบนะครับ ทั้งแบบโซโล่นะครับ ทีนี้ เราจะมาขยายความตัวการขุดแบบ solo mining นะครับ เน้นๆเลยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือใช้เครื่องที่มีแรงขุดไม่มากก็ได้นะครับ เพราะเป็นการขุดแบบลุ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา จะพามาดู รายละเอียดนะครับว่ามันยังไง อันนี้คือ เหรียญ Bitcoin นะครับ BTC นะ สังเกตดู time นี่ครับเห็นไหมครับ time 10 min เนี่ยก็คือทุกๆ 10 นาทีครับจะมีบล็อกของ Bitcoin นะครับออกมาให้เราขุดนะครับทุกๆ 10 นาทีเลยนะครับ แล้วก็block reward เห็นไหมครับนี่ 3.125 BTC นะครับ เท่ากับว่าใน 10 นาทีเนี่ยครับจะมีบล็อก BTC เนี่ยออกมาให้เราขุดนะครับ1บล็อกนะครับเท่ากับ 1 วันเนี่ยมันจะมีบล็อกให้เราขุดให้เราลุ้นเนี่ยก็คือ 144 บล็อกนั่นเองนะครับทีนี้เรามาขยายใน mempool นะครับมันก็จะมีเห็นตรงนี้ไหมครับที่ผมให้ดูตรงนี้ ก็จะมีเลขที่บล็อกนะครับ8 6 6 3 5 2 3 5 1 5 0เห็นไหมครับมันจะเรียงไปเรื่อยส่วนด้านล่างเนี่ยครับมันจะเป็น pool ที่ขุดแบบแชร์แรงขุดก็จะประมาณนี้ก็ดูก็สลับกันไปครับว่า pool นั้นได้ pool นี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ส่วนที่เราจะพูดเนี่ยครับเราจะมาพูดในเรื่องว่าการขุดโซโล่เนี่ยครับมันจะขุดที่ไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องรุ่นเล็กนะครับ ก็คือเราจะอยู่กันที่ Public Pool นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือการเอาเครื่องขุดหรือฮาร์ดแวร์นะครับ เข้าไปขุดนะครับ เข้าไปถอดรหัสเพื่อจะเปิดบล็อกและปิดบล็อกของ BTC ให้ได้นะครับ แต่การขุดโซโล่นะครับ มันเป็นการลุ้นนั่นเองนะครับ คือมันไม่สามารถการันตีได้เลยครับว่าเราจะขุดเจอหรือไม่เจอ อันนี้เราไม่สามารถระบุได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยครับ โอกาสในการลุ้นต่อวันนะมันเท่ากัน แต่เปอร์เซ็นต์การแตกก็จะไม่เท่ากันตามแรงขุดเช่นกันนะครับ แต่การขุดโซโล่เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบมีแรงขุดมหาศาลขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้ก่อนละกัน อันเนี้ย ซึ่งเป็นเครื่องรุ่น 500 จิกนะครับ ที่เพิ่งจะแตกไปเมื่อกรกฎาที่ผ่านมาก็เป็นเครื่องรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องรุ่นเล็กนะครับ เพราะ 500 จิกเนี่ยคือเมื่อเทียบกับเครื่อง ASIC อื่น ๆ ที่แรงขุดมากกว่านี้นะครับ ก็ยังไม่แตกเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ดวงนะครับ แล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันก็คือการใช้แค่เครื่อง 500 จิกในการขุดนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีข่าวลงประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องเครื่องอุปกรณ์กันภายหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยการขุดสำหรับเครื่องรุ่นเล็กครับที่เราเรียกกันว่า Nerdminer นะครับก็จะขุดหลักๆอยู่ที่ Public Pool นั่นเองนะครับ สังเกตดูนะครับ ใน pool นี้มันจะมีทั้งเครื่อง BitAxe นะครับที่มีแรงขุด 500 G ก็จะมี user ที่รันเครื่องอยู่เนี่ยประมาณ 3,000 กว่าเครื่องนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีทั้ง Antminer มี Lucky Miner ด้วยนะครับ Lucky Miner ก็5 500 กว่าเครื่องนะครับ ทีนี้ปัจจัยที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเราจะเน้นไปทางเรื่องของ Nerdminer นะครับตัวนี้นะครับที่เราดูตรงนี้นะ Nerdminer นะครับที่ขุดกันอยู่บน Public Pool นะครับณเวลานี้วันนี้นะครับวันที่ 19 นะครับเดือน 10 นะปี 2024 นะครับ มีอุปกรณ์ทั้งหมด 55,210 อุปกรณ์นะครับ เยอะนะครับเยอะมากๆเลยนะครับซึ่ง อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องรุ่นเล็กมากๆนะครับในการเข้าไปขุดลุ้นนะครับ แต่ก็ต้อง มองอีกครั้งหนึ่งครับว่า ถ้าโอกาสการขุดของเครื่องรุ่นเล็กเนี่ย มันไม่มีโอกาสหรือว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะขุดเนี่ยคงไม่มีอุปกรณ์ออนไลน์เยอะขนาดนี้นะครับ สังเกตดูนะครับอุปกรณ์เนี่ย 55,000 กว่าเครื่องนะครับในการเข้ามาขุดลุ้นโซโล่ด้วยเครื่อง Nerdminer นะ เยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับทั่วโลกนะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรมในการขุด Nerdminer เนี่ยก็จะมีทั้งตัว Nerdminer เองนะครับหรือว่าซอฟต์แวร์ใหม่ๆอย่าง Jingle Miner นะครับนี่ก็ใช่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นของอีกค่ายนึง นะครับแล้วก็จะมีของ NMM Miner อันนี้ก็มาใหม่นะครับนี่ก็เพิ่งจะมาใหม่ก็มีมาอีกเจ้าหนึ่งตอนนี้หลักๆมีประมาณสัก 3-4 อัลกอริทึมนะครับในการขุดนะครับ แล้วก็จะมีตัว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็น Jingle นะครับน่าจะเป็น Jingle Miner นี่แหละที่มันมีประมาณ3นะครับ3อัลกอริทึมในการเข้าไปขุดโซโล่ด้วยเครื่องรุ่นเล็กนะครับ เราก็อย่างที่บอกครับว่า คนจำนวนมากนะครับใช้เครื่องรุ่นเล็กเข้าไปขุดโซโล่เพื่อจะลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ คือข้อดีเนี่ยก็คือเครื่องขึ้นรุ่นเล็กเนี่ยครับมันกินไฟน้อยนะครับ ต้นทุนของเครื่องก็ถูกนะครับเน้นเป็นการขุดลุ้นนะครับ แต่แค่ว่ามันต้องบอกว่ามันเปรียบเทียบเหมือนการสุ่มลอตเตอรี่การซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแหละครับ ถ้าเราไม่ถูกเราก็ไม่ได้เงินรางวัลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผลตอบแทนนะครับสำหรับ การขุดไม่ว่าจะด้วยเครื่องประเภทไหนนะครับแล้วขุดโซโล่ครับจะได้ผลตอบแทนก็คือ 3.125 BTC นะครับคูณด้วยอัตราปัจจุบันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขุดให้เจอนะครับต้องบล็อกแตกนั่นเองนะครับถ้าบล็อกแตกเราถึงจะได้รางวัลส่วนนี้นะครับ ถ้าเราขุดไม่เจอเราก็คือไม่ได้นะครับหรือไม่ถูกหวยนั่นเองนะครับเราก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ส่วนลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะครับถามว่าถ้าเราขุดได้แล้วนะครับ เราจะขายยังไง อันนี้สำคัญนะครับ ขุดได้แล้วเราจะขายยังไงซึ่งเวลาเราตั้งค่าเครื่องอะครับ เราตั้งค่าเครื่องเนี่ย เราจะทำการ ผูกเลขกระเป๋าของเรา ในตัวของฮาร์ดแวร์นะครับ เวลาเราเช็คเนี่ยเราก็เช็คแบบนี้นะครับก็จะมีเห็นตัวเครื่องเราออนไลน์อยู่นะครับกี่วันกี่ชั่วโมงนะครับแรงขุดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ไอ้เลขกระเป๋าที่เราผูกไปเนี่ยครับมันก็จะมาจาก เช่น Bitkub นะครับ Binance หรือจะเป็น pool อื่นๆนะครับกระดานเทรดอื่นๆที่มีการสร้างเลขกระเป๋า Bitcoin ได้นะครับ ทีนี้หลังจาก ที่เรา ถูกแล้วเนี่ยครับ หรือขุดเจอนะครับ เหรียญที่เราขุดเจอเนี่ยครับ มันจะถูกโอนนะครับ เข้ากระเป๋าของเราเลยนะครับ มันจะเข้ากระเป๋าเราเลยนะครับ พอหลังจากที่ Reward Dog Reward เนี่ยเข้ากระเป๋าเราแล้วนะครับเราก็สามารถ นำ BTC ที่เข้าในกระดานเทรดของเราครับไปขายนะครับใช้คำว่าไปขายนะ ไปขายเป็นเปลี่ยนสภาพเป็น USDT เป็นเหรียญอื่นๆนะครับ ได้เลยนะครับแต่ถ้าใช้เป็นกระเป๋า Bitkub เนี่ยก็จะง่ายตรงที่ว่า พอเหรียญเข้าแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนให้เป็นเงินบาทได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนให้เป็นเงินบาทได้เลยแล้วก็โอนเข้าบัญชี ของเราได้เลยนะครับอันนี้จะง่ายที่สุดนะครับ สำหรับ Bitkub นะสำหรับคนไทยนะครับ ก็จะเป็นการขายเหรียญนะครับก็จริงๆหลักการทำงานของเครื่องก็คืออธิบายง่ายๆสั้นๆครับ มันคือการลุ้นลอตเตอรี่แบบหนึ่งนะครับแต่ว่า รางวัลที่เราจะได้ครับมันจะเป็นเหรียญ Bitcoin เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ลองมาดูกันว่าณวันนี้เวลานี้นะครับ Bitcoin ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับณวันนี้นะครับณวันนี้นะ1เหรียญ Bitcoin นะครับจะอยู่ที่ 2,261,357 บาทนะครับต่อ1เหรียญนะต่อ1เหรียญนะครับซึ่งถ้าเราบล็อกแตกนะครับเราจะได้อยู่ที่ 3.125 นะครับ ทีนี้เราตีกลมๆไป 3.12 แล้วกันนะ ตีเป็นเงินบาทแล้วนะครับก็อยู่ที่7ล้านนะครับ7,055,000นะครับ ประมาณนี้ตามนี้เลยคือราคามันก็จะขึ้นขึ้นลงๆนะครับ ตามกลไกตลาดตามการเทรดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ หวังว่าลูกค้าใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการขุดบิตคอยแบบลอตเตอรี่นะครับก็จะน่าจะเข้าใจระบบมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราขุดไปเพื่ออะไรขุดแล้วลุ้นอะไรรางวัลได้เท่าไหร่นะครับการขายที่ไหนยังไงนะครับหรือว่าขุดพูไหนนะครับซึ่งทางเราเองก็จะอธิบายประมาณนี้นะแล้วก็ในเรื่องของการแนะนำตัวเครื่องนะครับลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้แต่ก็มีหนึ่งอย่างนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับเราก็ไม่แนะนำถ้าลูกค้าเนี่ย จะเข้ามาซื้อนะครับต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนนะครับก็โอเคครับอันนี้เป็น part แรกที่เราจะคุยกันในเรื่องของการทำงานนะครับของเครื่องขุด Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นการโซโล่หรือว่าก็จะเป็นการแชร์แรงขุดนะครับส่วนลูกค้าที่แบบ เราไม่อยากขุดแบบ Solo อ่ะเราอยากจะขุดเอาเศษเหรียญเป็นทุกๆวันนี้ได้ไหมได้ครับ แต่ข้อจำกัดก็คือจะต้องขุดด้วยเครื่องที่มีแรงขุดเนี่ยที่ 500 กิกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ ก็ได้แก่เครื่อง LV06 นะครับ LV07 หรือว่าเป็นเครื่อง Avalon Nano 3 นั่นเองนะครับ ต้องมีแรงขุดมากนะครับ แล้วเราถึงจะได้ เข้าเอาแรงขุดของเราเนี่ยไปแชร์กับเขานะครับ เพื่อจะได้ block reward เป็นเศษกลับมาแบบนี้ทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่แบบ อยากจะขุดแล้วสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างหน้าตาอย่างไรนะครับ part นี้นะครับจะเป็นการแนะนำให้มือใหม่นะครับที่ อยากจะเริ่มการขุดด้วย Nerdminer นะครับโอเคสิ่งที่ ลูกค้าจะต้องมีนะครับหนึ่งเลยนะครับ จะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับที่ปล่อยคลื่น 2.4G นะครับเพราะต้องใช้ในการเชื่อมต่อ ในการขุดนะครับโอเคต่อไปก็คือมือถือหรือโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนะครับ จริงๆเราเน้นให้การ ตั้งค่าตัวขุดนะครับ ให้เป็นมือถือเป็นหลักนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือใช้เชื่อมกับมือถือได้เลยนะครับ ตอนตั้งค่านะครับทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องมีเลยนะครับ ก็คือเลขกระเป๋า Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exchange ไหนก็ได้นะครับ Binance Bitkub หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นกระเป๋า Bitcoin นะครับ ยกเว้น MetaMask นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ยกเว้น MetaMask นะ อันนี้สำคัญมากนะครับ ทีนี้อุปกรณ์นะครับในการขุดนะครับ step แรกเนี่ยครับเราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า ESP32 นะครับ หรือเราจะเรียก ง่ายๆก็คือ Nerdminer ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะให้แรงขุดที่ 55K นะครับ ต่อวินาทีนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็นแบบตัวจอนะครับ เป็นแบบรุ่นจอนะ จะเป็นแรงขุดเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ แล้วก็ จะมีการเปลี่ยน หน้าต่าง เปลี่ยนธีมนะครับของตัว ขุดได้ประมาณ4หน้านะครับ จะประมาณนี้นะครับ ขุดไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวจอนะครับมีหน้าที่ว่าถ้าเรา มีเครื่องขุดหลายเครื่องนะครับ ในเลขกระเป๋าเดียวกันนะครับ มันจะมาโชว์ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง worker นะครับ จะมีจำนวนบอกนะครับ แรงขุดรวมเท่าไหร่นะครับ ค่า diff ที่ดีที่สุดของเลขกระเป๋าเราคือเท่าไหร่นะครับ ตัวจอนี้จะเป็นตัวบอกนะครับ แล้วก็จะมีมุมขวาด้วยนะครับ valid block นะครับ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น 1 เมื่อไหร่ก็คือบล็อกแตกนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะมีเป็นรุ่นเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า เป็นแบบมีจอนะครับอันนี้จะเป็นจอ 1.9 นิ้วนะครับเป็นจอ 1.9 นิ้วแต่ตัวนี้จะเป็น CPU รุ่นใหม่นะครับจะให้แรงขุดที่ 77 นะครับเป็นแรงขุดที่ 77 นะ ก็จะแรงกว่าตัวนั้นนะครับแล้วก็ จะมี แต่วันนี้ไม่ได้มีให้ดูนะครับจะเป็นลักษณะเหมือน Nerdminer เลยนะครับแต่ว่าจะเป็น S3 นะครับจะได้แรงขุดที่ 77K ต่อวินาทีนะครับก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดของตัวนี้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยว เราลงให้ดูอีกทีดีกว่านะครับเพราะวันนี้เราไม่มีตัวจริงให้ดูนะโอเค ส่วนอุปกรณ์การขุดนะครับทุกตัวนะครับเราจะมี คู่มือ ตั้งค่านะครับ ให้ทุกรุ่นเลยนะครับให้ลูกค้าเนี่ย สามารถดูคลิปนะครับแล้วก็สามารถทำตามได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับอันเนี้ย ก็คือที่เราอธิบายไปแล้วเมื่อ part แรกนะครับว่า มีคนขุดด้วยแรงขุด500 จิกแล้วแตกนะครับคือสเปคตัวเนี้ยก็คือความแรงเริ่มต้นที่500 จิกเลยนะครับก็จะใกล้เคียงกับคนที่แตกไป ล่าสุดนะครับก็จะเป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับส่วน Lucky Miner นะครับตัวนี้คือ Lucky Miner 06 นะครับ LV06 นะครับ ส่วนตัวที่อัปเกรดไปมากกว่านี้ก็คือจะเป็น Lucky Miner 07 นะครับตัวนั้นเนี่ยจะให้แรงขุดแรงขึ้นอีก1เท่าก็คือจะเป็น 1,000 จิกนะครับหรือว่า1 Terahash นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องขุดที่ สามารถ ถอดรหัสนะครับ แล้วก็สามารถขุดโซโล่เนี่ยได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถขุดแบบเก็บเหรียญได้ด้วยนะครับสำหรับตัว 07 นะครับแต่ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในการขุดนะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับว่าเราจะขุดโซโล่หรือจะขุดแบบหาเศษเหรียญนะครับมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกตัวจะมี คู่มือให้ ทั้งหมดนะครับมีคู่มือให้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน ตัวใหญ่ครับอย่างเช่น 06 ขึ้นไปเนี่ยเราสามารถที่จะ ขุดโซโล่นะครับแล้วเราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าโอกาส ที่บล็อกจะแตกเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างถ้ายกตัวอย่างอย่างเป็น เครื่องนี้นะครับเป็น Lucky Miner 06 เนี่ยโอกาสแตกจะอยู่ที่1ในประมาณ1ใน7ล้านนะครับ1ใน7ถึง8ล้านนะ ต่อวันนะครับอันนี้พูดต่อวันนะถ้าเราดวงดีนะครับเรามีเครื่องเดียวเราก็ขุดแตกได้นะครับแต่สำหรับใครที่แบบ อยากจะมาเล่นเครื่องใหญ่เลยนะครับแล้วก็ซื้อแบบเครื่องเดียวจบนะครับก็แนะนำเป็น LV07 นะครับตัวนั้นก็คือ จะกินไฟไม่มากนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยเบานะครับแล้วก็โอกาสขุด บล็อกเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับในการแนะนำอุปกรณ์นะครับส่วนลูกค้าที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ ทำการ inbox นะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ